สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมอยากจะพูดถึง บุคคลที่มีความสำคัญมากๆของวง BNK48 คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็คือ แคปเชอร์เชอปรางอารีกุลนะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเชอปรางเนี่ยได้รับความไว้วางใจจาก ผู้บริหารและก็คณะครูผู้สอนยกตำแหน่งกัปตันวง BNK48 ให้แก่น้องนะครับก็ ทั้งที่ต่อคือน้องก็ไม่ได้เป็นคนสมัครอาสาอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผู้บริหารแล้วก็คุณครูเนี่ย ก็ ไว้ใจมอบตำแหน่งนี้ให้แก่น้องนะครับเพราะสาเหตุหลักๆเลยก็เพราะว่าแคปเชอร์เนี่ยมีบุคลิกของความเป็นผู้นำสูงมากนะครับแล้วก็มีวิธีการพูดวิธีการจัดเรียงระบบความคิดที่ค่อนข้าง เก่งค่อนข้างดีมากๆนะครับเรียกว่า อย่างแคปเชอร์เนี่ยแค่อยู่เฉยๆเนี่ยก็ดูน่าเคารพน่าเกรงขามแล้วนะครับและพอมาประกอบกับ ระบบความคิดระบบ การพูดการเรียบเรียงคำพูดการวางตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้แคปเชอร์ ดูมีความเป็น กัปตันที่ดู น่าเกรงขามน่าเคารพมากๆนะครับถ้าจะบอกว่า มีใครที่สามารถทำได้ ทัดเทียมกับเชอ ปรางในประเทศไทยนะครับในหมู่ไอดอลทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอยู่คนเดียวก็คือแคปออมปุณยวีจึงเจริญหรือกัปตันออม จากวง CGM48 เท่านั้นเองนะครับอ่ะมาว่ากันที่เรื่องราวของแคปเชอร์ต่อนะครับก็ สำหรับเชอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกัปตันที่ มีความ สมบูรณ์เพียบพร้อมมากๆนะครับแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยจะต้องมี ทั้งพระเดชและก็พระคุณประกอบกันนะครับก็สำหรับเชอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเชอร์ มีทั้งพระเดชและก็พระคุณ พร้อมมากๆทั้งคู่เลยนะครับในส่วนของ พระเดชเนี่ยต้องบอกว่าเชอร์เป็นคนเลือกใช้พระเดช ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรวางอำนาจถือว่าตัวเองเป็นกัปตันเป็นใหญ่แล้วจะใช้อำนาจข่มขู่น้องๆทุกอย่างไม่ใช่เลยนะครับเชอใช้พระเดชของตัวเองเนี่ย ในสิ่งที่ควรสิ่งที่เหมาะสมมากๆนะครับก็ตัวอย่างง่ายๆก็จะเป็นเรื่องราวของ ในหอเนี่ยแหละนะครับที่ CHERPRANG ก็ย้ายจากอยู่บ้าน แล้วก็มาอยู่หอเพื่อดูแล น้องๆที่อยู่ในหอนะครับแล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ วันนั้นเนี่ยน้องจะมีน้องๆแก๊งหนึ่งเขาเรียกว่าแก๊งเด็กหอ ที่จะเล่น เฮฮากันนะครับก็จะประกอบไปด้วยพวกน้ำหนึ่งจีจี้มิวสิกวี ปูเป้น้ำใสอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะแบบเฮฮาตามสไตล์ของเขา นะครับแล้วก็ หลังจากเฮฮากันได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีแบบเล่นเกมแล้วก็แบบเสียงดังมากๆเสียงก็จะดังมากๆนะครับ ก็ ระหว่างนั้นเนี่ยแคปเชอร์ก็เดินตรวจหออยู่พอดีเป็นหน้าที่ของคุณกัปตันอยู่แล้วนะครับก็มาเคาะประตูแล้วก็เข้ามานะครับ สิ่งที่ผมเชื่อว่าคนทั่วไป จะนึกเลยว่าเชอร์จะมาทำอะไรก็คืออาจจะมา ตะโกนตะคอกใส่น้องว่าให้เงียบแล้วก็ปิดประตูกลับไปอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เลยนะครับเชอเข้ามาแล้วก็มานั่งคุยเล่นกับ น้องๆก่อนว่าเกิดอะไรมีอะไรขึ้นบ้างอะไรยังไงอย่างนี้นะครับแล้ว ก็ทำให้น้องแบบรู้สึกแบบไว้ใจพี่เชอไม่กลัวพี่เชอนะครับแล้วเชอก็ถึงค่อย บอกเด็กๆว่าให้เบาเสียงลงหน่อยเพราะว่ามันรบกวนห้องอื่นอะไรอย่างนี้แล้วเชอถึงค่อยไปนะครับก็ถึงรู้ว่า เป็นเชอเลือกที่จะใช้พระเดชด้วยความนุ่มนวลนะครับไม่ใช่แบบ ก้าวร้าวหรือแข็งแกร่งเกินไปทำให้น้อง ก็ เข้าใจพี่เชอแล้วก็เคารพพี่เชอแล้วก็เชื่อฟังพี่เชอนะครับหลังจากนั้นน้องๆก็เล่นแบบเสียงเบาๆกันก็ถือว่า เชอฉลาดมากๆนะครับในส่วนของคำว่าพระคุณเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เชอก็มีครบเช่นเดียวกันนะครับแล้วเรื่องราวก็เกิดขึ้นในหอพัก ของ BNK48 เนี่ยแหละที่ วันนั้นเนี่ย เรื่องมันเกิดที่น้องๆซ้อมเต้นเสร็จ ดึกแล้วนะครับก็เกือบ 5 ทุ่มและกว่าจะอาบน้ำกว่าจะจัดการเรื่องส่วนตัวกันเสร็จเนี่ยก็ ใกล้จะเที่ยงคืนนะครับแต่น้องๆก็อยากสนุกกันสนานกันอยู่ นะครับก็ ไลฟ์สดกัน ในแอปพลิเคชันนะครับแต่ว่าไปรวมกันอยู่ที่ห้องพี่เชอร์นะครับก็มีในนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ10 กว่ากล้องเลย นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันใกล้เที่ยงคืนแล้วแต่ว่าน้องๆเขาอยากจะสนุกสนานกันต่อ เชอก็เห็นไอ้จุดตรงนี้แหละว่า เหมือนน้องเขายังไม่อยากจบไลฟ์นะเชอก็เลยพูด กับน้องๆว่า เดี๋ยวต่อเวลาให้15นาทีนะครับ ก็ทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยดีใจได้สนุกต่อนะครับแล้วเชอก็เป็นคนเปิดไลฟ์อยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าเธอปิดไลฟ์ก่อนใครเพื่อนแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องๆไป นะครับ แล้วก็สิ่งมันถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าน้องเขาก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะกับการซ้อมตั้งใจซ้อมเต็มที่เขาก็อยากผ่อนคลายบ้างแต่เวลา ด้วยกฎของวงห้ามไลฟ์เกินเที่ยงคืนเนี่ยมันจำกัดอยู่นิดนึงเชอก็รู้สึกว่า คง ก็อยากให้น้องได้มีความสุขต่ออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวเองค่อยไปคุยกับ ผู้บริหารแทนละกันว่ามันผิดกฎเพราะอะไรอะไรยังไงนะครับก็เอาตัวเองเป็น ตัวประกันในครั้งนี้นะครับ ก็ชื่นชมเชอมากๆนะครับกับสิ่งที่เชอทำแล้วก็สิ่งที่มันน่าทึ่งกว่านั้นเลยก็คือ หลังจากต่อเวลาครบ15นาทีอ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นหรือสังคมอื่นเนี่ยอาจจะอิดออดขอเชอว่าเอ้ยขอต่ออีกหน่อยได้ไหมพี่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ กับเด็กๆ BNK48 กลุ่มนี้เนี่ยคือ เขาพอครบ15นาทีเขาทยอยปิดไลฟ์ทีละคนทีละคนทีละคนจนหมดเลยไม่มีใครอิดออดต่อรองหรือเกินเวลาเลยสักคน นะครับก็ เนี่ยแหละครับคือถ้าผู้นำ รู้จัก ใช้เหตุผล ต่างๆเข้าใจ ลูกน้องเนี่ยลูกน้องก็จะเชื่อฟังแต่โดยดีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ผมประทับใจมากทั้งในตัวของเชอเองแล้วก็ชัวตัวของน้องๆ BNK48 กลุ่มนี้นะครับที่ เชออุตส่าห์ให้โอกาสแล้วก็ยัง เคารพในกติกาอยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ ไอดอลควรมีนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือชื่นชม มากที่สุดเลยก็คือ CHERPRANG ที่เป็นกัปตัน วง BNK48 ที่ มีทั้งพระเดชพระคุณแล้วก็เป็นกัปตันที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ